สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ว่างๆครับ ได้โอกาสมาเที่ยวนะครับ ภูกระแตนะครับ บ้านดงประดิษฐ์นะครับเนาะ บ้านดงประดิษฐ์ ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลครับผม ภูกระแตนะครับ ตัวนี้มันอยู่ส่วนหนึ่งของเขื่อนสิรินธรครับผม กับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดครับผม ครับ น้ำใสนะครับ น่าเล่นมากเลยครับผม น้ำใสครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งก่อนครับผม โอเคครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม กับบรรยากาศเนาะครับเนาะ มีโขดหินครับผม มีหม่องให้เล่นครับผม เล่นน้ำก็มาครับผม มีหม่องตกปลาครับผม กับบรรยากาศ โอ้ น้ำเย็นมากเลยครับผม ไอ้มีโอกาสก็แวะมานะครับเด้อ ภูกระแตครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ครับผม ข้างบนก็จะเป็นป่าครับผม มีวัดนะครับ นะ เป็นน้ำเย็น โอ้ น้ำใสดีครับพี่น้อง บ่มีโขดหินครับผม เหมาะสำหรับการพักผ่อนครับผม วันหยุดครับผม เป็นพลานหิน สวยงามมากครับ เห็นบ่ สวยครับ มีโขดหิน โอ้ หลายแฮง ปึ๊บ เดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งครับผม ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เห็นบ่ครับ โอ้ เห็นบ่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ครับผม ส่วนมากเขาจะมาในนะครับ สงกรานต์เนาะครับเนาะ มาเล่นน้ำ ก็มีคนมาพักผ่อนหลายแฮงครับ เป็นพะลานหินครับ เหมาะสำหรับ โอ้ย มาเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆ ครับผม ครับ บรรยากาศ โอ้ย มีโขดหินครับ น้ำช่วงนี้เข้าได้อยู่ครับผม น้ำบ่ทันขึ้นครับผม มันเป็นเกาะกลางแม่น้ำเนาะครับเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวกินครับผม วิวสวยอีหลีครับ วิวสวยอีหลีครับ ยอมรับ โอ้โห นี่ครับ เบิ่ง โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ โขดหินก็สวยครับผม นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศสุดยอดมากครับ นะครับ ข้างล่างนี่ก็เล่นน้ำได้ครับผม น้ำก็ใสแฮงครับ มีหม่องให้กินข้าวแซ่บๆ ครับ ก้อยกุ้งเต้น คือ โอ้ คือสิสุดยอดนะครับเนาะ จักมื้อสิจัดอยู่ครับผม โอ้ บรรยากาศ โอ้ย แบบ โขดหินก็สวยครับ สวยครับ โอ้ ครับ บรรยากาศเนาะ เนาะ ตัวนี้ด้านบนครับ หม่องจอดรถครับผม เพิ่นก็มีแม่ค้ามาอยู่ ขายดีบ่ครับ คู่มื้อคนเข้ามาหลายบ่ครับ บ่ อันห้องน้ำมันเขามีหม่องเข้าบ่ครับ ทางพุ้นบ่ ตัวนั้นบ่ เอาอันเขาบ่อยู่บ่
อยู่ก็เอาเงินวางไว้ให้เขาก็ได้ เขาอันนี้ เขาก็ฝากไว้อยู่ แต่ว่า
อ๋อ
เขาก็ดูดน้ำใส่
อ๋อครับ นี่ครับ ภูกระแต วิวสวยจริงๆครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงคนบ่ค่อยเที่ยวปานใดครับ ก็สิประมาณปีใหม่ ปีใหม่กับสงกรานต์ครับ คนจะเข้าหลายนะครับเนาะ ปีใหม่กับสงกรานต์ เดี๋ยวผมสิพาย่างมาอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ บรรยากาศ ฝั่งนี้จะเป็น บ่มีโขดหินครับผม จะเป็นสถานที่ว่างเปล่าครับผม ก็จะมีอยู่ แต่ว่าก็บ่หลายครับผม บรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่ แหล่งท่องเที่ยวครับ ภูกระแตนะครับ อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลครับ โอ้ ครับ สวยครับ สวยงามนะครับเนาะ โขดหิน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวสิพามาเที่ยวใหม่ครับผม สวัสดีครับ